โอมชาน วันนี้วันที่ 14 เดือนเมษายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกเท่านั้นที่รู้เกี่ยวกับการละเล่นของความสุขและความทุกข์ ครึ่งหนึ่งของวงจรมีความสุขและอีกครึ่งหนึ่งมีความทุกข์ พ่อได้มาที่จะเอาความทุกข์ของลูกออกและให้ความสุขกับลูก คำถามลูกบางคนเป่าแตรของเขาเองเกี่ยวกับอะไรที่จะให้หัวใจของเขาพึงพอใจ คำตอบบางคนคิดว่าพวกเขานั้นได้กลับมาสมบูรณ์พร้อมที่พวกเขานั้น สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วโดยการคิดเช่นนี้ พวกเขานั้นทำให้หัวใจของเขาเองพึงพอใจ นี่เรียกว่าเป็นการเป่าแตรของตัวเองคือการพิจารณาตัวลูกเองว่าอยู่อย่างฉลาดมากๆบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวานความพยายามมากมายยังจะต้องถูกทำขึ้นมา เมื่อลูกนั้นกลับมาบริสุทธิ์และโลกที่บริสุทธิ์ก็ยังจะจำเป็นด้วย อาณาจักรจะต้องถูกก่อตั้งขึ้น ไม่มีใครสามารถกลับบ้านได้คนเดียว สาระของคุณธรรมจุดแรกให้เติมตัวลูกเองด้วยคุณธรรมของพ่อเพียรพยายามที่จะทำตัวลูกเองให้บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ก่อนการสอบ อย่าได้เป่า แตรของตัวเอง จุดที่สองจงมาเป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองแล้วทำให้คนอื่นเป็นอย่างเดียวกัน จดจำพ่อและวงจร ฟังสิ่งซึ่งไม่มีขีดจำกัดที่พ่อไม่มีขีดจำกัดบอกลูกและรักษาสติปัญญาของลูกให้ไม่มีขีดจำกัด อย่าได้เก็บไว้ในความจำกัด พรขอให้ลูกได้รับชัยชนะเหนือเหตุการณ์ที่ยากลำบาก ด้วยสภาพดั้งเดิมของลูกแล้วจงมาเป็นอัญมณีแห่งชัยชนะยุคบรรจบพบกัน หนทางที่จะได้รับชัยชนะเหนือเหตุการณ์ที่ยากลำบากก็คือการชุบเลี้ยงสภาพดั้งเดิมของลูก แม้ร่างกายนั้นก็ไม่ได้เป็นของลูกมันไม่ใช่ ลูก สภาพดั้งเดิมของลูกและศาสนาดั้งเดิมของลูกทำให้ลูกมีประสบการณ์ของความสุข ศาสนาของวัตถุใดๆ นั่นก็คือ ศาสนาภายนอกต่างๆหรือสำนึกรู้ของร่างจะทำให้ลูกมีประสบการณ์กับความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่ง ผู้ที่คงสภาพดั้งเดิมของเขาได้ตลอดเวลาจะมีประสบการณ์กับความสุขตลอดเวลาจะไม่มีคลื่นของความทุกข์ใดสามารถเข้ามาหาพวกเขาได้พวกเขาจะมาเป็นอัญมณีแห่งชัยชนะในยุคบรรจบพบกัน คติพจน์ให้จบสิ้น กำลังต่างๆที่ไหลไปของความคิดไร้สาระด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง อัจฉะโอมชาน